สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับมื้อนี้ก็ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาว่าอาจารย์ครับว่าซั่น ผมว่ากีตาร์ วัยรุ่นมีหลายนะครับ อยากเล่นพิณคือกัน แต่ว่าบ่รู้สิเริ่มแบบใดอันดับแรกนะครับเฮามีกีตาร์นะครับเฮาสิตั้งเป็นสายพิณนะครับเฮาก็ต้องตั้งนะครับสายหนึ่งเสียงมี นะครับสายสองเสียงลา นะครับสายสามเสียงมีต่ำ นะครับถ้าเป็นโตภาษาอังกฤษนะครับสายหนึ่งก็เป็นเสียง E ครับ นะครับสาย2นี่สิเป็นเสียง นะครับ A นะครับเสียง A ปกติกีตาร์เฮานะครับสิเป็นเสียงB นะครับเป็นโต B อยู่แล้วนะครับบัดนี้เป็นยัง B เฮ็ดจังไดมันสิเป็น A นะครับ B เนี่ยมันสูงกว่า A A B คือลาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจากตัว B นะครับจากมันเป็นตัว B อยู่ตอนแรกเนี่ยเฮาย่อนลงมา ให้มันเป็นตัว A นะครับก็คือเป็นเสียงลา นะลาลามี นะครับก็คือ A ตัว A นะครับตัว A บัดนี้นะครับเอาอาจารย์ครับถ้าสมมติว่าเฮาตั้งเสียงหนึ่งได้แล้วนะครับสายหนึ่งตั้งได้แล้วนะครับบัดนี้เฮาบ่มีเครื่องตั้งล่ะเฮ็ดจังไดนะครับเฮาก็กดช่องใส่วิธีกีตาร์ก็ได้แต่แนวแต่แนวเอานะครับก็คือถ้าเป็นกีตาร์เฮากดช่องที่5สาย2ดีดมาหาสายหนึ่งมันสิเป็นเสียงมีคือกันแต่นะครับอันนี้เฮาตั้งเป็นสายพิณครับนะครับเฮาเลื่อนมานะครับกดสาย2ช่องที่7กดสาย2ช่องที่7นะครับดีดมาหาสาย1นะครับอันนี้สาย2สีเสียงมีได้ป่ะนี่มีมีเห็นป่ะมี นะครับดีดมาหาสายหนึ่งกับเป็นนี้คือกันมันนี่เป็นเสียงเดียวกัน เห็นป่ะมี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  เนี่ยแบบนี้นะครับเนาะบัดนี้นะครับเอาสาย3แล้วครับสาย3เฮาสิตั้งมาหาสาย2โดยนะครับเฮากด ถ้าเป็นกีตาร์เฮากดช่องที่4มันบ่ล่ะครับสาย3นะครับแต่ว่าอันนี้ เป็นตั้งสายพิณนะครับบัดนี้เฮาเลื่อนมากดช่องที่5ของสาย3นะครับมันสิเป็นเสียงลา ลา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 ดีดลงมาหาสาย2ครับบัดนี้มันสิเป็นลาลาคือกันลาลา เห็นไหมครับเส้นเดียวกันนะครับเมื่อปล่อยมันก็สิเป็นมีลามี เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับแต่ว่าผู้เล่นน่ะต้องมีความ <laughs> ใฝ่ฝันก่อนว่าอยากสิเล่นให้ได้บ่แม่นว่าเอ้ยเห็นเฟซมันหลายเห็นช่องมันหลายมันบ่คือพิณนะครับมันสิเล่นยาก ตัดคำนี้ออกไปนะครับคำว่ายากอย่าให้มีนะครับอย่าให้มีคำว่ายากนะครับเฮาก็ต้องว่าเฮ็ดจังไดสิเล่นเป็นคือเพิ่นเฮาต้องคิดจังซี่เอ้ยเพิ่นเล่นได้เฮาก็ต้องเล่นได้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะลองฟังเบิ่งครับหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ จับคอร์ดก็ต้องจับเป็นพิณแล้ว เพราะว่าเฮาตั้งสายเป็นพิณนะครับ ฝากไว้สำหรับผู้ใดอยากสิเล่นกีตาร์พิณ ไปเอากีตาร์เฮามาหัดตั้งสายพิณแล้วก็เล่นก็ได้ หรือถ้าบ่ซั้นเฮาก็ตั้งสายกีตาร์เล่นก็ได้ เฮ็ดไว้หลายคลิปแล้ว ลองเข้าไปเบิ่งนะ ผู้ใดอยากเรียนพิณ อยากได้เอฟเฟกต์พิณ หรือว่าอยากได้อุปกรณ์เสริมต่างๆ เกี่ยวกับดนตรีเฮานะครับ สามารถติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่า ID ของผมก็ได้ครับ 087 นะครับ 932 2717 นะครับ 087 932 2717 ครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกๆ ท่านครับ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ